นี่ครับคุณผู้ชมวันนี้เตรียมเอาคันนี้ไปแปลงร่างนะ อันนี้อันนี้ติดด้วยนี่พี่
ไม่ติด
ใครลูกค้าซื้อมาเนี่ย
ข้าเทียมมามันเป็นสเปคแคป
อ๋อ นี่คุณผู้ชม นี่ให้ดูสภาพตอนนี้ก่อนนะฮะก่อนที่จะไปแปลงร่าง อันนี้ก็สวยดีนะลูกค้าสั่งมาเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าคันนี้ ทำอะไรไปแล้วบ้างนะฮะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์ที่ลูกค้าซื้อมาให้ใส่นะครับเพราะว่าทางศูนย์เราอ่ะ ไม่มีแบบนี้นะครับมีก็ดำไปเลยหรือไม่งั้นก็โครเมียมไปเลย นี่ครับ มันเป็นลาย Kevlar คาร์บอนหรือเปล่า นะฮะเขาเรียกอะไร นะครับนี่ก็เป็นลาย Kevlar นะครับแล้วก็เป็นตัวหนังสือสีแดง นะครับนี่ สวยไหมแล้วดูข้างๆครับ แน่นอนครับถ้าทรงมาอย่างนี้ไปเปลี่ยนแม็กแน่นอนนะฮะ มีฝากระโปรงด้วย นะครับ นี่มีฝากระโปรง คาร์บอนนะฮะคุณผู้ชม แต่ว่า พื้นข้างล่างของฝากระโปรงตัวนี้เป็นเรซิน เป็นไฟเบอร์นะครับนี่ก็ งานตัวนี้นะครับลูกค้าซื้อมาเอง นะครับลูกค้าซื้อมาเองให้เราติดตั้งให้ นะครับนี่ สวยๆเลย นะครับ นี่มีฝากระโปรงมาแล้วหนึ่งกรอบป้ายไทเทต้องบอกว่าคันนี้นะที่เห็นตอนนี้มีแต่ลูกค้าซื้อมาให้ทั้งนั้นเลย <laughs> เพราะว่าลูกค้าอยากได้เขาเรียกอะไรทรงอยากได้สไตล์ตามที่ลูกค้าเลือก ลูกค้าก็เลยซื้อมานะ อันนี้เขาจะไปใส่แม็กลายอะไรนะพี่โมด
ไปเร็ว
เวลนะ
หกก้าน
เวลหกก้านหกรูหกรูเนาะ นี่แล้วก็มีตัว ค้ำหลบป้ายไทเท นะครับค้ำหลบป้ายไทเท
นี่สี่
อ๋อนี่ นี่ ลูกค้าสั่งมาแน่ๆ Shopee ป่ะเนี่ย นี่แล้วก็มี ครอบ สีม่วง ครอบสีม่วง น็อตม่วงป่ะเนี่ย น็อตม่วงนะฮะน็อตม่วงด้วย ปิดดุมม่วง โอ้โห ปิดดุมก็ม่วงนะฮะคุณผู้ชมสำหรับคันนี้แสดงว่าต้องเป็นชุดม่วงทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวรอดูซิว่า หลังจากที่ ลูกค้า ทำรถมาเสร็จแล้วนะคุณผู้ชม จะหล่อประมาณไหน นะครับต้องติดตามชมและคันนี้เพราะว่า เนี่ยคือต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าลูกค้าซื้อมาเองทั้งหมด เขาใส่เขาโหลดเยอะไหมพี่
หนาหนึ่งหลังสอง
หน้าหนึ่งหลังสองยางหนา
ใช่ยางหนาสองห้าห้า
ห้าสิบเนาะ
สองห้าห้าสิบ
แม่ แต่มันก็สวยดีนะ เวลาสีม่วงตัดกับอะไรเงาๆ อันนี้มันเป็นแบบ คล้ายๆเหมือนแบบโครเมียมสีม่วงนะ โครมม่วง นะมันจะไม่ได้เป็นแบบสีม่วงไปเลยนะคุณผู้ชม มันจะเงากึ่งโครเมียมด้วยนะ อืม นี่ ก็คันนี้นะคุณผู้ชมเป็นสเปคของตัว สี่ประตูตัว S นะครับผม ราคารถก็ หกแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะ อันนี้ภายในของคันนี้ยังเดิมๆอยู่นะครับผม กุญแจเนี่ยจะเป็นบิดสตาร์ท แต่ถามว่า ทำเป็นกุญแจรีโมทได้ไหมจริงๆทำได้นะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวนี้เขาเป็น central lock มาอยู่แล้ว นะครับ เป็น central lock มาอยู่แล้ว แล้วก็เครื่องเล่นนะครับ เป็น ซี ดี เสียบ ยู เอส บี ได้ นะครับ ใส่แผ่น ซี ดี ได้ นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้า นี่ ตะเข็บเบาะเป็นแบบนี้เลย เดิมๆมาตะเข็บเบาะก็ เดินมาแบบนี้เลยนะ นี่แผงประตูนะครับ ออปชั่นการใช้งานกระจกไฟฟ้าขึ้นลงสี่บาน ล็อกประตูเซ็นทรัลล็อกนะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ส่วนมีหลายท่านนะ ก็ถามบ่อย เพราะต้องบอกว่าบางคลิปเนี่ยขอโทษจริงๆ ลืมทำนะครับ เบาะของตัวนี้ก็สามารถที่จะยกขึ้นได้นะครับ ยกขึ้นได้แยกอิสระนะ ระหว่างที่นั่งฝั่งนู้นกับที่นั่งฝั่งนี้นะครับ ใส่เก็บของใส่พวก เขาเรียกว่าอะไรเครื่องมือแม่แรงอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเจ้าตัวสี่ประตูอะครับคุณผู้ชม พวกอุปกรณ์แม่แรงของเขาเขาจะอยู่ตรงนี้นะ นะครับ มันจะมีที่เก็บเฉพาะของเขาอยู่ แต่ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยเป็นคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่าง บางทีแบบว่าแค่ตรงนี้มันไม่พอนะ ก็มาใส่ข้างใต้ได้ ซึ่งเบาะสามารถพับลงได้แล้วก็ยกเบาะได้ ส่วนตัวนี้ครับ ตรงกลางเนี่ยที่มันจะเป็นที่เท้าแขนพับลงมาสำหรับตัวท็อป หรือตัวสี่ประตูยกสูงในบางรุ่นที่มีมาเนี่ยนะครับสำหรับตัวนี้จะยังไม่มีนะฮะ นะครับ นี่ นะครับ ก็รูปทรงจะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะ เดี๋ยวเราอ่ะ จะต้องมาดูกันอีกทีนึงตอนที่คันนี้ไปใส่มงใส่แม็กแล้วว่าออกมาจะเป็นยังไง ต้องบอกว่าน่าติดตามสำหรับคันนี้นะ แต่ผมชอบไอ้ตรงนี้มากเลย เนี่ย สำหรับใครที่แบบว่าอะไรอะแต่งสไตล์แบบ vcross ก็ได้ ที่จะแบบว่าอ่าจานรองดำนะครับ ครอบดำ นะครับ ก็เอาเป็น Kevlar ตัวนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะ อ่าซื้อมาใส่ได้นะครับ นะ สวยดีนะ ผมว่ามันสวยดี ไอ้ตรงนี้สวยกว่าดำสวยดีเนาะพี่
ใช่ใช่มันมีมันมีมิติไง
อืม
มันมัน มันไม่ทื่อเหมือนนะ
มันดูแบบดูหรูดี
ใช่ แต่ว่า
ก็เป็นงานกาวสองหน้า
ใช่แต่ว่า ของเราก็อาจจะทำได้
ใช่ไหม แต่ของเรามันมีแต่สีดำด้านกับไอ้นี่เนาะ
เราทำเทปล่า
นี่นะฮะ รอดูนะครับคุณผู้ชม ค้ำหลบป้ายก็ใส่ กรอบไทเทนะครับก็ตามสไตล์รถซิ่ง เดี๋ยวรอดูกันสำหรับคันนี้ ก็ถ้าถามว่าที่ที่ที่ศูนย์มีฝากระโปรงไหมมีนะครับคุณผู้ชมสามารถคือไม่ได้ซื้อผ่านทางศูนย์นะคือถ้าอยากใส่ฝากระโปรงอ่ะเราสามารถตกแต่งให้ลูกค้าได้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องซื้อมาก็ได้ นะครับแต่ต้องบอกว่า อ่าบางทีอ่ะลูกค้าบางคนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรเจอพรรคพวกกันนะครับแล้วขายถูกหรือว่า อ่าอยากได้งานที่ตัวเองได้เพราะว่าต้องบอกว่าทางศูนย์ของเราอาจจะมีงานที่เป็นเฉพาะบางตัวอาจจะไม่ได้มีงานทุกรุ่น นะครับผม ก็ถ้าเกิดจะให้เราใส่ให้นะครับในงานบางตัวก็มีก็ตามราคาของนะครับคุณผู้ชมงานดีขึ้นมาราคาก็สูงขึ้นมานะครับตามสำนักที่เขาทำนะ โอเคนะฮะคุณผู้ชม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวเรามารอดูคันนี้กันต้องบอกว่าผมคิดว่าออกมานะยังไงก็หล่อแน่นอนแล้วก็สำหรับใครที่เป็นเน้นแบบสเต็ปใช้งานนะฮะเดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่าพอใส่แต่งประมาณนี้แล้วใส่ยางสองห้าห้าห้าสิบแล้วมาโหลดเนี่ยนะครับในสไตล์ของยางหนามันจะสูงประมาณไหนแล้วมันจะสวยประมาณไหนนะฮะ โอเคครับผมคุณผู้ชมก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ